ทุกคนรองเท้าที่เราสั่งไปในรอบนี้นะคะ มาแล้วค่ะ Nike กับ Adidas นะคะ จะมาเปิดให้ดูกัน Samba Vegan นะคะทุกคน สวยมาก สวยมาก เดี๋ยวลองใส่เลยดีกว่า คนสวยมาก สวยมากๆ นี่ เราใส่สบายมากเลยอะ รุ่นนี้จะคล้ายกับเอ่อ Samba โอ จี นะคะ แต่ว่า โอ จี ข้างในจะเป็นสีดำเนาะ แล้วก็เอ่อขอบตรงนี้จะสีเข้มกว่านี้นะคะ จะไม่ได้สีอ่อนแบบนี้เนาะ อันนี้จะสีอ่อนกว่า แล้วก็ข้างในอันนี้จะเป็นสีเขียวนะคะ เพราะว่าเป็นวีแกนนะคะ ก็จะถูกกว่าด้วยนะ แต่จริงๆก็คือไม่ต่างกันมากเลย โอ้ทุกคนกล่องสีฟ้า สวยมาก อันนี้ส่งมาจากสิงคโปร์นะคะ เรากดได้จากเว็บไซต์ทุกคน มีเชือกสีดำ แล้วก็มีเชือกสีฟ้ามาให้ด้วยนะคะ อยู่ในกล่องแบบนี้ น่ารักมากๆแต่ว่า อื้อหือ ดีมาก อือหือ สวยมาก สวยมาก อันนี้น่าจะของอาสับ เพราะว่ามันใหญ่ นี่เราซื้อให้อาสับเป็นของขวัญวันเกิดล่วงหน้านะคะ เฮ้ย สวยมากเลย เปิดเยอะแยะ อืม แล้วก็จะมีสายสีอันนี้ด้วย สายสีฟ้าอยู่ไหนเอ่ย แดนมาให้ด้วย เป็นครั้งแรกเลยนะที่กดได้จากเว็บไซต์อะ คู่อื่นก็มีแบบว่าสั่งจากร้านพรีบ้างหรือว่าซื้อจากที่ช็อป Nike ไปเลยนะคะ ซื้อที่ต่างประเทศบ้างที่ไทยบ้าง อย่าบอกนะต้องไปแบ่งกันใช้แบบนี้ เดี๋ยวนะ มันแปลกนะ ถ้าจะไม่มีมาให้ อะไรอ่ะ คู่นี้ไม่มีเหรอ อ๋อ หรือว่าจะอยู่ในกล่องนี้ หรือว่าคู่เล็กของเด็กเขาไม่มีให้ แบบนี้ก็ได้เหรอ งงอะ ก็ของของผู้ชายมีให้อะ ก็ไม่เป็นไร คิดว่าสับคงจะไม่ใช้หรอก ถ้าเกิดสมมติว่าจะใส่สีฟ้าเข้าไปอีกก็น่าจะแบบผู้หญิงมากๆเลยนะคะ ก็เลยคิดว่าเราจะขโมยค่ะ <laughs> ไหนใครซื้อไซส์เด็กมาเราไม่ได้เชือกผูกรองเท้าสีฟ้าเหมือนกัน มาแชร์กันหน่อยนะคะ สวยมาก ทุกคนเป็นไง นี่ไง เราร้อยเสร็จแล้วนะคะ สวยเลยนะ เราชอบกดใส่สีดำนะ ชอบกดเชือกรองเท้าสีดำสวยมาก ที่ใจเย็นลูก น้องหมานะ อ๋อลูก น้องไม่ชอบเสียงเงียบๆ สวยมาก สวยมาก สวยมากมากนะคะ ตอนนี้ท้องอยู่อาจจะยังไม่ได้ใส่ไปไหนเนาะ แต่ซื้อไว้ก่อนของมันต้องมีค่ะ University Blue นะคะ สวยมาก สวยมากเลยทุกคน สวยมากๆ หนังดีมาก หนังสวยมาก จริงๆเรามีคู่หนึ่ง เป็นสีแดงดำ จำชื่อรุ่นไม่ได้นะคะ ก็หนังแบบนี้เลย ใส่แบบยิ่งใส่บ่อย ยิ่งสบาย ยิ่งนุ่มนะคะ ใส่ไปปีนเขายังสบาย ตรงนี้นุ่มมาก หนังดีมากเลยนะทุกคน สวยมากเลยนะนี่ ข้างในก็สวย ดีเทลสวยมาก สวยมากๆ คู่นี้เราได้มาประมาณ น่าจะ สี่พันแปดร้อย นะ ไม่แน่ใจ สี่พันแปดร้อย ยังไม่รวมค่า เอิ่ม ค่าส่ง ค่าขนส่งด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราสั่งไปสองอัน แต่ว่าเขาคิดเป็น order by order นะคะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าเราทำอะไรผิดหรือเปล่าตอนที่เราสั่งนะ แต่ว่าเรากดสั่งสองคู่ไม่ได้ในตอนนั้นเนาะ เราก็เลยกดสั่งทีละคู่นะคะ แต่ว่าตอนมาคือก็มาพร้อมกันนะ แล้วแจ้งออเดอร์อะไรต่างๆ เราก็ได้พร้อมกันนะคะ แล้วใน ในออเดอร์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราสั่งมากกว่า ห้าพันห้าร้อย ขึ้นไป น่า น่า ถ้าจำไม่ผิดนะ มากกว่า ห้าพันห้าร้อย บาทขึ้นไปก็คือจะส่งฟรีนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าน้อยกว่า ห้าพันห้าร้อย บาทก็คือจะเสียค่าส่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็เท่ากับว่าคู่เนี้ย พี่เทดดี้เป็นอะไรคะ ไม่น่ารักนะคะ ก็คู่นี้นะคะ เราซื้อมา สี่พันแปดร้อย แล้วก็มีค่าขนส่งอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ มาจากสิงคโปร์ แล้วก็คู่นี้ของสามีเนี่ย อ่า ประมาณ หกพัน เท่าไหร่ น่าจะ หกพันสี่ร้อย นะคะ ก็ ก็เลยฟรีค่าส่งนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะคิดแยกทำไม ก็มาด้วยกัน อืม เนาะ ที่อยู่เดียวกันสั่งพร้อมกันก็ น่าจะเช็คได้ไม่ยาก แต่ก็ยังจะคิดค่าขนส่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะ เพราะว่ามันมาจากสิงคโปร์ ก็โอเคนะ ได้ราคา ได้ราคาจากเว็บไซต์ก็ดีใจมากๆนะคะ นี่ก็ของผู้ชายนะ ก็ตอนนี้เราได้ขโมยเชือกรองเท้าของสามีไปแล้ว ของสามีก็เดี๋ยวจะต้องร้อยเป็นสีดำนะคะ ซึ่งคิดว่านางก็คงจะ prefer สีดำมากกว่า นั่นแหละ เพราะว่าเห็นไหม พอร้อยสีฟ้าเข้าไปแล้วมันก็จะดูมีความเป็นผู้หญิงมากขึ้น แต่ผู้ชายบางคนเขาก็ชอบไง เพราะว่ามันก็สวยไง เพราะว่าจากที่เราดูรีวิวมาหลายๆคนเขาก็ชอบใส่สีฟ้าเหมือนกัน เพราะว่ามันสวย เราชอบมากที่สุดเลยก็คือพื้นสีฟ้า แล้วมันเป็นฟ้าที่แบบจริงๆสามีมีอีกคู่หนึ่งเป็นสีน้ำเงินนะคะ เป็นสีน้ำเงินแล้วก็เป็นหนังหนังเงานะคะ ก็สวยเหมือนกัน ซึ่งถ้าดูจากในในรูปเนี่ยก็แทบจะคล้ายกันเลยนะ แต่พอเห็นของจริงนะจะเห็นได้ชัดเลยว่าอันนี้จะเป็นเป็นแบบว่าฟ้านมนมอะ ก็ University Blue สีของเขาอะนะคะ ก็จะเป็นฟ้านมนมอยู่แล้ว แล้วก็จะไม่ได้เงาไม่อะไรนะคะ ก็จะแบบ feel แบบพาสฟ้าพาสเทลอะไรประมาณนี้ โอ๊ย น้องกล่องหล่น จะเป็นฟ้าพาสเทลประมาณนี้นะคะ สวยมากๆทุกคน ชอบมาก ชอบมากๆ แล้วก็มีคู่หนึ่งนะคะที่ เราเปิดให้ดูไปแล้วตอนแรกเนาะ ก็ อยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่ง น้อง Adidas ที่กำลัง เป็นเทรนด์กันอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ยังคงติดเทรนด์อยู่นะคะ อันนี้ไม่ต้องร้อยแล้วเพราะว่ามีเชือกมาอันเดียว แล้วก็อีกอย่างเขาร้อยมาให้แล้วนะคะ จริงๆอันนี้เราสั่งในร้านพรีจากใน Instagram นะคะ ซึ่งก็เห็นคนสั่งกันเยอะ แล้วก็ราคาร้านนี้ค่อนข้างที่จะดีกว่าร้านอื่นนะคะ ก็เราก็เลยสั่งร้านนี้มาเนาะ ซึ่งจริงๆตอนแรกเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เขามี Samba Vegan ด้วยนะคะ ซึ่งคล้ายๆกับ Samba Original นะคะ ซึ่งเป็น ชื่ออะไร Samba โอ จี ก็คือ Original นั่นแหละ ซึ่งข้างในมันจะเป็นสีดำอย่างที่เราบอกตอนแรกเนาะ แล้วก็ตรงเนี้ย ตรงขอบเนี้ยสีมันจะเข้มกว่านี้นะคะ เท่าที่เช็คมาก็จะประมาณนั้นนะคะ แล้วก็คู่นั้นก็จะ อืม แพงกว่านิดนึงมั้งไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็มี Sporty Rich ใช่ไหม Sporty Rich ก็จะแพงกว่าขึ้นไปอีกนะคะ ซึ่งเราดูทรงแล้วมันคล้ายๆกันหมดเลย เราขอเลือกคู่ที่เราแบบ เอ่ ไม่ต้องแพงมากแล้วก็ชอบมากที่สุดละกันก็คือเราชอบที่ตรงนี้สีมันอ่อนมันจะได้ smooth ไม่ตัดกันเกินไปกับตรงนี้นะคะข้างในสีเขียวเราก็ชอบนะแต่ว่าต่อให้มันไม่มีสีหรือว่าสีอะไรก็ตามเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ถือมาเพราะว่ามันอยู่ข้างในอะใช่ไหมเราก็เลยซื้อคู่นี้มานะคะเป็น Samba Vegan นะคะก็ราคาไม่แพงมากนะคะ มัดจำ หนึ่งพัน แล้วก็จ่ายเพิ่มอีก สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ รวมๆก็ประมาณ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะคุ้มมากๆเลยนี่ก็ เพิ่งมาเพิ่งได้รับวันนี้เหมือนกันเนาะก็สั่งไปได้ประมาณน่าจะยี่สิบวันได้นะคะคู่นี้พรียี่สิบวันได้ส่วนของ Nike เนี่ยรวมๆแล้วไม่ถึงไม่ถึงเจ็ดวันนะคะของมาส่งเร็วมากๆเลย ก็ ขอจบการรีวิวประมาณเท่านี้แล้วกันเนาะคู่นี้ลองใส่แล้วก็เรามีแบบนี้เยอะแล้วเราก็ชินแล้วว่าว่าเวลาใส่มันจะเป็นยังไงนะแต่ว่าส่วนมากที่เรามีมันจะเป็นอ่า ไม่ไม่ใช่ไฮนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าแค่ยำตรงนี้นะคะแล้วว่า ดังก็เราจะมีคู่หนึ่งเป็นสีม่วงซึ่งเป็นคู่แรกที่เราซื้อ Nike เลยนะคะจะเป็นไฮเนาะ ซึ่งเอ่อมันจะต้องใส่ถุงเท้าขึ้นมาประมาณนี้นิดนึงจะได้ไม่เจ็บถ้าเกิดสมมติว่าเรา plan ที่จะเดินเยอะๆนะคะเพราะว่าบางทีเดินเยอะๆแล้วตรงนี้มันไปสีกับช่วงข้อขาเนี่ยมันอาจจะเจ็บได้ก็คือเป็นรองเท้าที่นุ่มมากๆเดินปีนเขาอ่ะ คือเราปีนเขาอ่ะเราไปปีนเขาทุกวันนะหนึ่งปีเต็มๆที่ต่างประเทศนะคะแล้วเราใส่ Nike เราไม่เคยมีปัญหาเลยเป็นรองเท้าที่ใส่สบายมากใครจะไปรู้ว่ารองเท้า Nike ที่แบบว่าดูแบบแฟชั่นจ๋าแบบเนี้ยไปปีนเขาได้หรอเราไปใส่ปีนเขามีแต่คนมองว่าแบบเอออีนี่อะไรอะ ไม่ไม่สงสารรองเท้าหรอจะไหวหรอเราเธอจะไปถึงนู่นหรอเราจะต้องเดินกลับอีกแต่เราก็ทำได้นะคะแล้วถึงซึ่งเราไปทุกทริปไปมาแบบทุกที่ที่ทุกคนไปปีนเขากันที่อเมริกาใต้เราไปมาเยอะมากๆทุกคนเราก็ใส่ Nike คู่เดิมตลอดเวลาเลยแล้วยิ่งใส่ยิ่งสบายจริงๆเราชอบมากปีนเขาเป็นสิบสิบชั่วโมงเราไม่มีปัญหาเลยทุกคนไม่ว่าจะหินจะน้ำจะขี้ดินอะไรเราปีนมาหมดแล้ว แล้วมันมันอุ่นมากๆทุกคนแล้วก็สบายมากๆเลยด้วยคนสวยโชว์หน้าหน่อยสิ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ <laughs> ตาม